สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้า จี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอาถรรพ์นี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีจริงๆนะครับว่าในเรื่องของ relationship เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อาถรรพ์หรอก แต่มันเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้ากันเข้าหากันนะครับในรอบเจ็ดปีในการที่คบหาดูใจกันนะครับ ว่าน ธนกฤตกับน้องฟางครบรอบเจ็ดปีนะฮะแล้วก็ล่าสุดเป็นวันเกิดของว่านนะครับมาดูซิว่าความหวานของเขาจะเป็นอย่างไรครับ นี่เลยนะฮะหลายคนก็ต่างรอลุ้นข่าวดีของคู่นักร้องอย่างว่าน ธนกฤตกับน้องฟาง ธนันต์ธรญ์นะครับที่จะจูงมือกันก้าวผ่านอาถรรพ์รักหมายเลขเจ็ดได้อย่างสวยงามคบกันมาเจ็ดปีนี่แหละนะครับแม้ว่าพักหลังนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์หวานๆผ่านทางโซเชียลของทั้งคู่สักเท่าไหร่นะครับแต่ยืนยันว่ารักกันดีหวานมดขึ้นเหมือนเดิมครับโดยเมื่อล่าสุด สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันเกิดของว่าน ธนกฤตครับฟางเลยโพสต์ Instagram ส่วนตัวนะครับเผยโมเมนต์หวานๆพร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า Happy Birthday to you สามสิบแปด ขวบแล้วขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับที่แห่แซวกันสนั่นเลยนะครับซึ่งว่านเองเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆเลยละฮะบอกว่ารักครับแม่ก็ทำเอาหลายคนนี่ฟินจิกหมอนขาดกันไปเลยฮะ Happy Birthday นะครับว่านขอให้ว่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายดนตรีของว่านด้วยนะครับแล้วก็ขอให้รักกันนานๆกับน้องฟางด้วยนะฮะ คุณผู้ชมตอนนี้เรามากันถึงสาวผู้นี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีความเห็นว่าเอ๊ะเธอผอมลงไปหรือเปล่าผอมเกินไปไหมคลั่งความผอมเกินไปไหมสำหรับน้องใหม่ดาวิกานะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะกับการโพสต์ล่าสุดของเธอกับข้อความที่เธอเขียนเอาไว้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมคิดยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะใหม่ดาวิกาเองก็ได้ทำการรีดหุ่นให้ผอมบางเพื่อให้สมกับบทบาทของตัวละครที่เธอได้รับจนถูกโซเชียลเนี่ยวิจารณ์กันสนั่นนะครับบอกว่าคลั่งผอมเกินไปและเธอเองก็ได้เผยความรู้สึกว่าตนเองไม่ได้คิดว่าร่างกายจะต้องผอมบางหรือจิตใจจะพังขนาดไหนเราแค่อยากทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ที่สุด และอย่างที่บอกไปฮะล่าสุดนะครับ เธอมีการโพสต์ภาพอวดลุคสดใสเปล่งปลั่งเหมือนเคยนะครับ มาพร้อมกับแคปชั่นเล็กๆ ที่มีรูปสติกเกอร์หัวใจ บอกในคอมเมนต์ว่านอนอคือน้ำหนักเนี่ยนะครับ ขึ้นมา ห้า โล ก็ทำเอาแฟนๆนี่ส่งหัวใจให้แบบรัวๆเลยล่ะครับผม นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวยังตอบกลับคอมเมนต์เป็นสติกเกอร์รูป mini heart คืนแฟนคลับอีกด้วยครับ จากน้องใหม่ดาวิกานะครับ ตอนนี้เรามากันที่คุณแม่คนนี้น้องกุญแจซอนนะครับ คือล่าสุดเนี่ยมันมีอยู่โพสต์หนึ่งที่น้องเขาโพสต์นะครับ หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้ตั้งครรภ์ลูกคนใหม่อยู่หรือเปล่า ติดตามเลยครับ เนี่ยคุณผู้ชมนะครับ อดีตนักแสดงสาวชื่อดังนะครับ คุณแจซอนนะครับหลังจากที่เธอหันหลังให้กับวงการบันเทิง เราก็จะได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวสุดแสนจะอบอุ่นนะครับ กับคุณสามีกัปตันนัทที่มีลูกด้วยกันตอนนี้ สาม คนละ น้องเทคออฟ น้องรันเวย์ แล้วก็น้องเบิร์ธเดย์นะฮะล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆนี่สงสัยนะครับแต่คุณผู้ชมลองดูรูปเอา คุณแม่คุณแจซอนกำลังมีข่าวดีท้องน้องคนที่สี่หรือเปล่านะฮะเพราะเธอเนี่ยได้ลงคลิปโมเมนต์สุดอบอุ่นในวันแม่นะครับแต่ที่คนโฟกัสเป็นพิเศษก็คือชุดที่ดูใหญ่แล้วก็หลวมคล้ายๆกับคนท้อง หลายคนเข้าไปคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวรอคุณผู้ชมครับ รอซิว่าเธอจะออกมาบอกว่ายังไงว่าเอ๊ะท้องลูกคนที่สี่อยู่หรือเปล่าครับอ่าเดี๋ยวรอเธอออกมาบอกโอ้ยคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดเธอไม่ได้ท้องนี่มีโกรธนะไปหาว่าเธอนี่ตั้งครรภ์อาจจะด้วยชุดหรือว่าช่วงหลังอาจจะอวบขึ้นมานิดหน่อยนะฮะเอาคุณผู้ชมครับตอนนี้เราไปที่น้องไทแทนนะฮะล่าสุดนี่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงในงาน festival ครับนี่เลยแหละครับก็ชวนมาติดตามภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจนะครับหลังจากที่ไทแทนที่ประสานศิลปินชายหนึ่งเดียวแห่งค่าย โฟร์วันวัน Music นะครับเอาล่ะบินไปลัดฟ้าต่างแดนเป็นครั้งแรกเลยนะครับในงาน สองพันยี่สิบสาม Harbour Chill Carnival นะครับเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาบริเวณริมอ่าววิกตอเรีย ย่านหวานใจนะครับซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญนะครับ Happy ฮ่องกงเพื่อรวบรวมเหล่าความบันเทิงหลากหลายรูปแบบจากทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่นะครับ ในงานนี้ครับไทแทนเองก็ไม่ทำให้เหล่าตันเดอร์แฟนคลับชาวไทยและอินเตอร์นี่ต้องผิดหวังนะฮะ จัดเต็มเลยครับ performance สุดประทับใจทั้งร้องทั้ง dance ไม่ว่าจะเป็นเพลง Your Call อยู่ที่เธอนะครับแล้วก็เพลง Wish Wish รวมถึง สอง เพลงพิเศษที่เตรียมเพื่องานนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Cupid แล้วก็ Circle ก่อนที่จะปิดท้ายกับเดบิวต์เพลงสุดแซ่บอย่าง All Night ครับแถมจบงานนะฮะแฟน ๆ ที่ฮ่องกงเองก็ได้ยืนรอส่งไทแทนกันเป็นแถวยาวเลยแหละครับ เจ้าตัวเองก็ขึ้นรถบัสไปแล้ว แต่ตัดสินใจนะครับ ลงจากรถมาขอบคุณแฟน ๆ แบบระยะประชิดเรียงตัว เรียกได้ว่าฟินกันแบบไม่ไหวเลยล่ะฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan Page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ